สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับเจอกันบ่ายๆแบบนี้ มีเรื่องราวที่จะมาคุยกันเช่นเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของการเพิ่มช่องทางในการดูแลจิตใจ ผู้ที่ต้องแยกออกมากักตัว และก็ผู้ที่สูญเสียคนในครอบครัวนะครับจากการแพร่ระบาดของโควิดในครั้งนี้พูดคุยกับแพทย์หญิงพรรณพิมล วิปุลากรนะครับอธิบดีกรมสุขภาพจิต ในช่วงเล่าข่าวนะครับส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับเรื่องราวของการพบดอกข้าวพรรษาชนิดใหม่ของโลก หงเหินสิริรักษ์นะครับเป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์สุรพลแสนสุขนักวิจัยสถาบันวิจัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังนะครับเราจะมอบกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันจากธนาคารออมสินจำนวน2รางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วก็ส่งคำตอบของท่าน ผ่านมาทางช่องทางใดช่องทางหนึ่งก็ได้นะครับช่องทางแรกเป็น SMS พิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข 4221075 4221075 ส่วนอีกช่องทางหนึ่งเป็น Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์ เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านด้วยนะครับ มาถึงช่วงของกิจกรรมครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ธุรกิจ SME และลูกค้ารายย่อยอื่นๆนะครับเป็นเวลาโดยพักเฉพาะเงินต้นเป็นเวลานานสูงสุด12 เดือนด้วยกันสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ของธนาคารออมสินนะครับ www.gsb.or.th ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นี้นะครับทวนอีกครั้งครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ด้วยการพักเงินต้นเป็นเวลานานสูงสุด 12 เดือนนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มธุรกิจ SME และลูกค้าสินเชื่อรายย่อยอื่นๆนะครับสามารถลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสิน www.gsb.or.th ภายในวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับนี่เป็นข้อมูลครับ ส่วนคำถามนะครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินนะครับได้ออกมาตรการพักชำระหนี้เป็นเวลานาน 12 เดือนโดยหักเงินต้น พักเงินต้นนะครับเป็นเวลานาน 12 เดือนสำหรับลูกหนี้ที่เป็นกลุ่มธุรกิจ SME และก็เป็นลูกค้ารายย่อยอื่นๆโดยสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารออมสินนะครับคำถามคือภายในวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 28 กรกฎาคมจากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณจารุวิทย์มนัสธรรมครับมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ธนาคารออมสินครับได้ออกมาตรการพักชำระหนี้นาน 6 เดือนเป็นการพักชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ให้กับลูกหนี้กลุ่มที่เป็นลูกค้ารายย่อยเป็นลูกหนี้รายย่อยนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการควบคุมและการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 เริ่มตั้งแต่เดือน กรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมปีนี้นะครับโดยลูกค้า ธนาคารจะส่ง SMS ไปยังลูกค้าหรืออาจจะมีการแจ้งเตือนผ่านทางแอปพลิเคชัน MyMo ให้สามารถกดรับสิทธิ์เพื่อขอพักชำระหนี้ผ่านแอปพลิเคชัน MyMo จนกระทั่งเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับกรณีที่ลูกค้ายังไม่มีแอปพลิเคชันสามารถที่จะดาวน์โหลดและก็ลงทะเบียนการใช้งานได้ด้วยตนเองหรือติดต่อที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับซึ่งจากฐานข้อมูลลูกค้าสินเชื่อของธนาคารมีการประเมิน ว่าจะสามารถช่วยลูกค้าที่มีสิทธิ์พักหนี้ตามมาตรการดังกล่าวได้เป็นจำนวนถึง 750,000 รายด้วยกันนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับเรื่องของการเพิ่มช่องทางในการดูแลจิตใจ ผู้ที่ต้องแยกกักตัวแล้วก็ผู้ที่สูญเสียคนในครอบครัวไปนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราจะไปพูดคุยกับแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรนะครับอธิบดีกรมสุขภาพจิตท่านผู้ฟังครับ ตามข่าว ข้อมูลที่ให้มาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ ทางกรมสุขภาพจิตเนี่ยได้คำนึงถึงปัญหาของประเทศไทยนะครับในขณะที่การแพร่ระบาดของโควิด -19 มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆขณะเดียวกันเนี่ยทรัพยากรที่มีอย่างจำกัดด้านสาธารณสุขซึ่งทำให้ มีการปรับ มีผู้ติดเชื้อนะครับที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการน้อย ทางกระทรวงนะครับได้มีการปรับวิธีการรักษาเป็นการดูแลด้วยวิธีการ Home Isolation หรือว่าการแยกกักตัวที่บ้านนะครับหรือว่า Community Isolation หรือว่าการแยกกักตัวในชุมชนทั้งสองวิธีนี้ซึ่ง ประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีความกังวลมากขึ้นนะครับเพราะว่าเป็นรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากการรักษาทางกายกับทางสถานพยาบาลทั่วไปนะครับ เอาละครับในช่วงนี้เราไปคุยกับแพทย์หญิงพรรณพิมลนะครับอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้หลังจากที่มี Home Isolation กับ Community Isolation นะครับคุณหมอ
ก็ส่วนใหญ่ก็เริ่มเข้าสู่ Home Isolation
ครับ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างครับสภาพจิตใจของคนแต่ละคนเขาเข้าใจไหมครับว่ามันคืออะไรแล้วก็ต้อง อยู่ดูแลตัวเองอย่างไร คุณหมอฮะ
ก็ถ้าอยู่ใน <coughs> ระบบแล้วก็จะมีผู้ให้คำแนะนำ เขาก็จะรับทราบเรื่องการปฏิบัติตัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับทีนี้เราจะดูแลเขายังไงถ้าเกิดว่ากรณีที่ต้องเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกไหมฮะคุณหมอว่าเอ๊ะฉันเป็นคนไข้จริงหรือเปล่าแล้วฉันจะหายไม่หายอะไรยังไงมีปัญหาตรงนี้ไหมฮะคุณหมอฮะ
อันนี้ก็เป็นความกังวลพื้นฐานของทุกคนเวลาที่ไม่สบายนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ก็เป็นห่วงอาการของตนเองแต่เนื่องจากว่าถ้าท่านอยู่ในระบบก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรติดตาม อาการของท่านทุกวัน ต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้แต่ว่ายังไงก็ตาม เราก็จะช่วยเขาเข้าใจว่ามันก็มีความกังวล อยู่บ้างนะคะแต่ว่าในแต่ละวันจะดูแลตัวเองยังไงเพราะอันนั้นน่าจะเป็นเป้าหมายสำคัญที่สุด
อืม
ของการอยู่ Home Isolation นะคะ
ครับก่อนที่เขาจะ
ก็คือ
ฮะเชิญนะคุณหมอเชิญนะเชิญนะเชิญนะ
ค่ะ คือหมายถึงว่าเราประเมินแล้วว่าการท่านพอจะสามารถอยู่บ้านได้
อ่า ครับ
แต่ก็เข้าใจตรงกันว่าทุกคนไม่สบาย
ใช่
ก็คิดว่าอยู่ใกล้หมอไว้ก่อนใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการร่วมมือกัน
อืม ครับ
ทั้งผู้ที่อยู่ใน Home Isolation แล้วก็ผู้ดูแลค่ะ
ฮะ อืมแม้ลำพังติดโควิดนี่ก็เอาแค่รู้ว่าตัวเองมีเชื้อเนี่ยเขาจะเกิดอาการทุกข์มากขนาดไหนคุณหมอฮะ
คือหนึ่งรู้ว่าติดเชื้อก็ทุกข์อยู่แล้วทีนี้ถ้าเขา Home Isolation ก็จะอาจจะรู้สึกกังวลอย่างที่ว่าไม่เหมือนเราไปนอนโรงพยาบาลใช่ไหมคะอันที่สามก็คือถ้าสภาพที่บ้านเช่นยังมีคนในบ้านมีสมาชิกอื่นด้วยไม่ใช่อยู่ตัวคนเดียว
ใช่ใช่ ครับ ฮะครับ
อันนี้สภาพก็จะต่างกันไป
อืม
ตามเงื่อนไขเพราะฉะนั้น
อืม
เจ้าหน้าที่ก็จะดูทั้งสามเรื่องคือหนึ่งดูอาการร่างกาย
อ่าครับ
อาการแบบนี้ยังอยู่ Home Isolation ต่อได้ไหม
ครับ
อันที่สองก็คือ ให้คำแนะนำเรื่องการรักษาทั้งหมดนะคะก็มีเรื่องการใช้ยาเรื่องการดูแลอื่นๆแต่ว่าอันที่สามเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการจัดการในบ้าน
ครับ ครับ
ว่าทำไงจะยังรู้สึกปลอดภัยโดยเฉพาะสำหรับคนอื่นๆในครอบครัว
อืม ฮะ
ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการช่วยทำให้มีกิจกรรม มีภารกิจอื่นๆคือไม่งั้นเราจะ เฝ้าดูอาการตัวเองอะค่ะ
มันเหงานะ
ยิ่งเฝ้าดูอาการมันก็จะยิ่งเห็นอาการ
ยิ่งไปกันใหญ่เลยถึงแม้จะมีทีวีให้ดูมีรายการที่ชอบแบบออดีมาอะไรก็แล้วแต่มันก็ยังคิดว่าตัวเองป่วยอยู่อย่างนี้ใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ซึ่งเราก็อยากถ้าท่านระมัดระวังบนมุมมองว่ารู้ว่าป่วยแล้วเราระวังตัวเอง
ฮะ อ่าครับครับ
ระวังที่จะดูแลสุขภาพระวังเพื่อไม่ให้เราเผลอ
ครับ
ออกไปนอกพื้นที่อย่างเงี้ยอันนี้เป็นมุมมองที่เราก็อยากจะชวนคนที่อยู่
อ๋อ
Home Isolation ให้มีกำลังใจว่าท่านกำลังดูแลตัวเอง
ครับ
ปกป้องตัวเองให้หายป่วยแล้วก็
ครับ
ป้องกันตัวเองจากคนอื่นด้วยนะคะ
อืมครับนี่จะบอกว่าไม่ให้คิดเลยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะคุณหมอ
โอ้ไม่ได้หรอกค่ะเรา เป็นหวัดเป็นอะไรเราก็ยัง
เรายังคิดเลยนะ
คิดเอ๊ะเมื่อไหร่จะหายใช่ไหม
เมื่อไหร่จะหายอืม
ค่ะ
แต่อันนี้โควิดมันก็ต้องคิดแหละเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าคิดแล้วจะทำยังไงให้เขาใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อันนี้ยากไหมฮะคุณหมอฮะ
จริงๆก็ไม่ยากคือหลักการอันที่หนึ่งก่อนเขาต้องเข้าถึงข้อมูล
ต้องเข้าใจข้อมูลก่อนอืม
ที่เกี่ยวข้องกับตัวเองใช่ไหมคะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับคุณหมอข้อมูล
คือเช่นอาการแบบนี้อาการของคุณตอนนี้เป็นยังไง
อ่าฮะครับ
หนูคิดว่าทุกคนอ่านมาหมดแล้วแหละแต่ก็ยังอยากได้ยินคนพูดเรื่องข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเขาโดยตรงนี่ก็เป็นภารกิจของเราที่เราทำงานกับทีมเจ้าหน้าที่ที่โทรศัพท์
อ่า ครับ อ๋อ
เยี่ยมบ้านว่า อย่าบอกว่ารู้แล้ว
ที่บอกว่ารู้แล้ว
คือทุกคนรู้แล้วแต่ก็ยังอยากได้ยินเจ้าหน้าที่บอกว่าอาการที่คุณเป็นอยู่นึกออกไหมคะมันต้องทำให้เขามั่นใจว่าอาการ
ครับ อืม
ที่เขาเป็นอยู่1 2 3 4แล้วก็สังเกตอาการ2อย่างนี้นะคะซึ่งโดยหลักเนี่ยตัวที่สำคัญคือเรื่องหอบเหนื่อย
ฮะฮะคือ หอบเหนื่อยครับ
นะคะ เช่น เดินไปมานิดๆหน่อยๆเอ๊ะทำไมหอบเหนื่อยหรือนอนราบก็ยังเหนื่อย
ครับ ครับ
ทั้งที่อยู่ในท่าปกติอาการหอบเหนื่อย
อืม
แต่ท่านก็จะมีอุปกรณ์ติดตัวไปด้วยคือวัดไข้กับไอ้วัดออกซิเจน
ฮะฮะ
นะคะของตัวเองซึ่งก็จะมีค่าตัวเลข
ครับ
มี 2-3 ตัวนี้ที่เปลี่ยนไป
อืม
ก็ให้รีบแจ้งทางด้านเจ้าหน้าที่นะคะเขาก็จะ
อือหือ
ตอนนี้พยายามนะคะให้มีอีกทีมหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นทีมเข้าไปในชุมชน
ครับ
เพราะว่าบางท่านโทรศัพท์ไม่พอจะต้องไปแวะไปเยี่ยม
ครับ
นะคะจะได้ดูแลได้
เออ
เพราะหลายท่านจริงๆเราดูแลอย่างนี้ผ่านไปสัก5 วัน 7 วันก็จะเริ่ม ค่อยๆเบาตัวขึ้นนะคะ
เบาตัวลงขึ้นอืม
ค่ะ
คือความกังวลจะน้อยลงใช่ไหมฮะทำนองนั้น
คืออาการทางกายลดทุกคนก็จะค่อยๆมั่นใจขึ้นนะคะ
อ๋อครับแหมพูดอย่างนี้ขนาดผมไอเนี่ยคุณหมอไออยู่บ้านซึ่งมันระคายเคืองนะฮะยังอดกังวลไม่ได้เลยแล้วนี่คนที่เขามีเชื้ออยู่ในร่างกายเขาไม่กังวลยิ่งกว่าเราล่ะ
ก็ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่3ที่เราพยายามให้ทุกคนรู้ว่าการดูแลกายกับใจมันไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไปด้วยกันอืมครับ
ที่ท่านพูดคุยกับเราเรื่องการดูแลร่างกายดีแล้วค่ะแต่ตอนนี้ต้องดูแลใจเราด้วยเพราะมันจะเป็นตัวเสริมให้เราแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะจะได้ต่อสู้กับภาวะโรคที่กำลังเป็นอยู่
ครับ อืม ฮะ อ๋อโอ้โหคุณหมอถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาเรื่องจิตใจอยู่แล้วอาจจะเป็น
ได้ดีขึ้น นะคะ
ผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นโรคซึมเศร้าอะไรพวกนี้มีอาการว่าส่อว่าจะคิดมากอ่ะเอางี้ดีกว่าคิดมากอยู่แล้วเนี่ยคุณหมอเราจะต้องยิ่งต้องดูแลจิตใจเขามากขึ้นกว่าเดิมไหมฮะ
ค่ะเราก็ทำสายด่วนให้หมายความว่า
ครับ
อาจจะมากกว่าแค่คือเจ้าหน้าที่ที่เขาตามอาการก็ตามทุกวัน
อ๋อโทรถามทุกวันเลย
แต่ท่านไม่สบาย ตามทุกวันแต่เขาอาจจะไม่ได้คุยยาวได้มากเพราะเขา
หลายคนเออ
โทรวันหนึ่งเขาอีกหลายหลายคนที่เขาต้องโทรตาม
ใช่ใช่ ครับ
ก็เขาก็จะส่งต่อมาที่สายด่วนสุขภาพจิตแปลว่าท่านอยากคุยนานท่านอยากจะคุยให้สบายใจขึ้น
อืม อืม ครับ
ก็จะมีทีมทางด้านสุขภาพจิตพูดคุยแลกเปลี่ยนนะคะคือคนเราบางที
ครับ
อยากระบายไอ้ความอัดอั้นตันใจใช่ไหมคะอึดอัดใจ
ใช่ใช่
ถ้าเขาได้มีโอกาสได้พูดได้ระบาย แล้วมีคนรับฟังที่ดี
ครับ
เขาก็จะได้ คลายใจลงหน่อยว่า
อ๋อ
น่าจะยังสามารถอยู่บ้านต่อได้จริงๆเราประเมินร่วมกันนะคะ
ฮะ ครับ
ถ้ายังอยู่บ้านต่อได้ก็จะดีที่สุดตอนที่ท่านก็เห็น
ให้ท่านอยู่ต่อไปเถอะ
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าบางท่านก็อาจจะอยากไปโรงพยาบาลมากกว่าอยู่บ้านเพราะคิดว่าตัวเองป่วยทำนองนั้นซึ่งก็ต้องทำความเข้าใจกันใช่ไหม
ค่ะ
อืมครับคุณหมออย่างผมอย่างนี้ก็แล้วกันว่ากรณีของการกักตัวเนี่ยจะเป็นมันจะต้องมีทั้งกักตัวแบบว่าสงสัยว่ามีเชื้อหรือเปล่ากับอีกกรณีหนึ่งคือมีเชื้อแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นผู้รักษาแล้วเป็นสีเขียวถูกไหมครับคุณหมอสองกรณีนี้ ถ้ากรณีที่เป็นผู้รักษาแล้วเนี่ยอันนี้มีคนคอยตลอดเวลาแต่ถ้าเกิดกักตัวแบบไม่รู้มันมีอาการหรือเปล่ามีเชื้อหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เขาจะ มีอะไรที่เราต้องคุยกับเขาบ้างไหมฮะคุณหมอ
อันนี้จะอยู่ในที่เราเรียกเหมือนเป็น community isolation นะคะ
ฮะครับครับ
เราพยายามให้มีศูนย์ เป็นจุดที่ในแต่ละชุมชนเพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ครับ
คือตั้งแต่หนึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจอาจจะมี
ไม่แน่ใจ
ความเสี่ยงแต่ความเสี่ยงมันก็ไม่ชัดเจน
ใช่
ที่ท่านเคยเห็นรูปเป็นวงๆอะค่ะ
ฮะฮะวงหนึ่งวงสองวงสามนะคุณหมอ
บางคนอยู่วงสอ งวงสามบางคนอยู่วงสามก็กังวลละ
วงสี่ก็มี
วงสี่ก็มีวงห้าก็มีทีนี้ถ้าทุกคนกังวลแล้ววิ่งเข้าหาการตรวจหมดมันก็จะยิ่งไปคอขวด
<laughs> ไปคิดนู่นเลย โอ้โห ครับ
นึกภาพออกใช่ไหมคะ
นึกออกครับนึกออกครับ
แต่ที่ดีที่สุด
ครับ
ทันทีที่ไม่มั่นใจก็คือ กักตัวเราเองลดกิจกรรมลงอยู่ในบ้านสังเกตอาการอันเนี้ย
อืม อืม
ภายใน5 วัน
ครับ
ไม่มีอะไรเลยค่อนข้างสบายแล้วก็ท่านไม่ใช่วงหนึ่งชัดๆวงหนึ่งเช่นมีประวัติผู้ติดเชื้อ
ครับ
ชัดเจนที่สัมผัสอย่างเงี้ยท่านก็ค่อยๆคลายตัวเองใช่ไหมคะแต่ถ้าลดกิจกรรมไปได้อีกเป็น10
อ๋อครับ
วัน14 วันอันนี้ก็ยิ่งปลอดภัยกับทุกคน
อืม
มากขึ้นนะคะ
ครับแสดงว่าถ้าเราหาคำตอบให้กับตัวเองได้แบบชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะคือให้มันรู้ไปเลยเป็นก็เป็นไม่เป็นก็ไม่เป็นอย่างนั้นมันจะสบายใจกว่าใช่ไหม
ค่ะก็
ดีกว่าไม่รู้
อยาก ให้ คือเวลาเรากังวลว่าจะติดเชื้อขอให้เปลี่ยนมาเป็นการเฝ้าระวังตัวเอง
<laughs> ครับ เฝ้าระวังตัวเองอืม
แทนที่จะเป็นการ วิ่งไปนู่นนี่
ครับ
ซึ่งยิ่งจะทำให้ท่านมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นใช่ไหม
อ๋อไปใหญ่เลยอืมครับ
คะ
อ่ะทีนี้คนข้างเคียงแล้วก็ชุมชนรอบๆเนี่ยจะมีบทบาทยังไงในการดูแลคนเหล่านี้ครับคุณหมอ
ก็คืออย่างที่ว่าตอนนี้ที่เราพยายามเสนอแนวคิดเรื่องการดูเป็นชุมชนใช่ไหมคะเราก็จะพอรู้ว่าโดยรอบระแวกของเราทั้งหมดเป็นยังไง
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ตอนนี้มีใครพอดูแลตัวเองได้อยู่ที่บ้านใครยากลำบากต้องกักตัวข้าวก็ไม่มีจะทานอันนี้คนข้างนอก
ครับ ครับ อ่าครับ
ส่งน้ำปลาอาหารเขาก็จะได้ไม่ต้องออกมาใช่ไหมคะใครเริ่มไม่สบาย
ครับ อืม
มากก็ วิ่งเข้าหาตัวจุดที่ใกล้ที่สุดเพื่อให้มีการจัดการ
ครับ
ก็น่าจะเป็นตอนนี้เป็นระบบชุมชนที่เราพยายามสนับสนุนให้เกิดขึ้นนะคะดูแลซึ่งกันและกัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีจุดที่เป็นเหมือนหน่วย ปฐมพยาบาลเล็กๆอยู่ตรงนั้นด้วยเขาก็อาจจะเริ่ม
อืม
ทำ Home Isolation
ฮะ
ไปได้เลยมันก็จะทำให้เราค่อยๆลด ความเข้าถึงระบบเรื่องการจัดการต่างๆแล้วก็อาจจะได้เข้าถึงข้อมูลได้ดีขึ้นนะคะ
ครับ อืม ครับส่วนในชุมชนเนี่ยถ้าจะเขาเรียกว่าอะไรไม่ควรจะไปตั้งข้อรังเกียจเขาอย่างนั้นหรือเปล่าคุณหมอฮะเพื่อลดความกดดันทางนี้
คือเรารู้ว่า เราลดความเสี่ยงได้ คิดว่าต้องกลับมาที่หลักการนี้คือตอนนี้ท่านไปไหนก็เสี่ยงหมด
อืม ใช่ใช่
ด้วยอัตราการระบาดแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้น
ใช่ครับใช่ครับหมอครับ
เราไปผลักไสท่านก็ต้องไล่คนออกหมดทั้งชุมชนนะคะ
อืมแม้แต่ตัวท่านเองด้วยนะถ้าเกิดท่านติดขึ้นมาเนี่ย
ใช่แม้แต่ตัวเราเองก็อาจจะเป็นหนึ่ง
ถูก
แต่ว่าจริงๆแล้วเราลดความเสี่ยงหมายความว่าเราระมัดระวัง
ฮะ อ่า
ไม่รวมกลุ่มกันเราล้างมือด้วยน้ำและสบู่เสมอกลับเข้าบ้าน
ฮะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำล้างมือสะอาดออกข้างนอกใส่แมสปิดสนิท
ครับ อืมอืม
ไม่แตะสัมผัสโดยไม่จำเป็น
ครับ
คือถ้าเราลดความเสี่ยงตัวเราเองอย่างนี้ตลอดเวลาผมคิดว่า
อืม
อย่างเงี้ยเราอยู่ด้วยกันแล้วเอื้อเฟื้อกันเนี่ย
มันก็ไม่เป็นไร
มันถึงจะไม่เป็นไรใช่ค่ะแต่ถ้าเราผลักกันไปมามันเนี่ยเหมือนสมมติมีลูกบอลสีแดงเนอะแล้วท่านผลักมันไปมาเดี๋ยวสักพักมันก็เปื้อนกันหมดอะค่ะ
อ๋อครับ ใช่ใช่
ใช่ไหมคะ
อืมครับแหมคุณหมอนี่กำลังหลับตานึกภาพอย่างนี้ว่าถ้าสมมติว่าในหมู่บ้านใดหมู่บ้านหนึ่งเกิดมีคนติดเชื้อเข้ามาปุ๊บเนี่ยแล้วเราอาจจะไปตลาดกลับมาซื้อข้าวซื้อของซื้ออะไรมาฝากเขาเล็กๆน้อยๆอย่างนิดอย่างหน่อยเนี่ยมันมีผลไหมคุณหมอฮะ
มีผลกับความรู้สึกของทุกคนนะคะเขาไม่อยากออกมาจากบ้านอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เหรอฮะอ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ท่านก็ไม่ต้องเข้าบ้านเขาท่านก็
ถูกต้องถูกต้อง
ฝากของไว้ใช่ไหมคะกลับเข้าบ้านท่านท่านก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดอาบน้ำ
อืม ครับครับ
เราก็ปลอดภัยเขาก็อยู่ในบ้านอย่างปลอดภัย
เขาก็สบายใจ
ทุกคนก็สบายใจ
อ๋อเหมือนกับว่าเขาจะรู้สึกไหมครับว่าเพื่อนบ้านก็ไม่ได้รังเกียจอะไรเขาหรอกเดี๋ยวบอกหายเมื่อไหร่ก็กลับมาคุยกันเหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไรช่วงนี้ก็ดูแลกันไปทำนองนั้นนะฮะ
ค่ะก็ไม่มีใครอยากป่วยอะค่ะไม่มีใครอยากติดเชื้อแล้วทุกคนก็อยากหาย
<laughs> ใช่
ใช่ไหมคะถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ทุกคน
ครับ
ผ่านช่วงเวลาอย่างนี้ไปได้ใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งอาจจะเป็นบ้านเราเขาต้องมาส่งอาหารเราก็ได้สลับกัน
อืม ครับ อืม ก็เป็นไปได้อ่าครับ
ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น
อันนี้เราเรียกว่าเป็นการ อยู่กับโควิดได้ไหมฮะอยู่ยังไงให้อยู่ได้เอางี้ดีกว่าผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
ตอนนี้ก็ต้องอยู่กับเขาอะค่ะ
<laughs> มันหนีไม่ได้แล้วมาแล้ว
เขาว่าอยู่กับเราไปแล้วอะค่ะ
ครับอ่ะก็ต้องเดินหน้ากันต่อไปแต่เอาละเบื้องต้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่จะต้องมาอยู่ในลักษณะของ Home Isolation เนี่ย อันดับแรกที่เพื่อนบ้านหรือว่าคนที่อยู่ในบ้านต้องทำความเข้าใจก่อนคือต้องอธิบายข้อเท็จจริงก่อนให้เขารู้ก่อนใช่ไหมครับว่าตัวเขาเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ
นะฮะเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต้องทำยังไงคุณหมอฮะ
ก็แยก
แยก
นะคะแยกให้ได้มากที่สุด
ให้มากที่สุดซึ่งหมายถึงว่าผู้ติดเชื้อต้องเข้าใจตัวเองด้วยนะครับ
ให้มากที่สุด ค่ะ ผู้ติดเชื้อก็คือ ยกเว้นท่านอยู่ในบ้านตัวคนเดียวไม่มีใครอันนั้น
อ๋อในอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นท่านจะเดินไปไหนมาไหนก็เรื่องของท่านเลยตามสบาย
อีกเรื่องนึง เพราะว่าบ้านของท่านท่านปลอดโรคเรียบร้อยท่านจะคลีนความสะอาดก็ว่าไปแต่ถ้ายังอยู่ร่วมกันถ้ามีพื้นที่ส่วนตัวก็พยายาม
ฮะ ครับ
ไม่ออกมาก็จะง่ายขึ้นแต่ถ้า
อ่า
มีบางช่วงจำเป็นบ้าง
ครับ
ก็ใส่แมสปิดสนิทแน่น
อืม
ไม่แตะสัมผัสกันใช่ไหมคะให้มีระยะห่าง
อืม ครับ
กัน แยกของใช้ทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะฮะ
อันนี้ต้องแยกอยู่แล้วทั้งหมดนะคะ
ทั้งหมดเลย
จนกว่าจะครบ ไม่ใช่จนอาการหมดนะคะจนอย่างน้อย14วันขึ้นไป
ฮะ ครับอย่างน้อยนะฮะ
ไม่ใช่อาการดีขึ้นไม่ใช่5วันอาการดีแล้ว
เที่ยวเลย
ท่านยังไม่ได้นะคะท่านต้องอยู่ต่อให้ครบค่ะ
ยังไม่ได้ ครับซึ่งอันนี้เข้าใจว่าหลักการนี้น่าจะรู้กันแหละเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะเขาเรียกอะไรไม่มีใครแล้วไม่มีใครเห็นมั่งอะไรทำนองนี้ควรจะคิดอย่างนั้นไหมคุณหมอ
ท่านยังติดเชื้อซ้ำได้นะคะ
นั่นสิฮะ
เราถึงอยากให้ท่านหายจนสนิท
สนิทจริงๆจะดีกว่านะครับเอาละถ้าตอนนี้ใครที่มีปัญหาเรื่อง
นะคะ ค่ะ
เราเขาเรียกอะไรนะเราจะมีหลักยังไงในการดูหรือว่าสังเกตว่าคนที่ติดเชื้อแล้วก็อยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเขาเริ่มมีปัญหาทางจิตแล้วเนี่ยคุณหมอฮะ
เขาเปลี่ยนไปเขาดูซึม
เปลี่ยนไป
เหมือนไม่สบายใจอย่างมาก
ครับ
เขา เริ่มกระวนกระวาย
ครับ
หรือเขาเริ่มไม่ค่อยยอมปฏิบัติตามสิ่งที่ควรปฏิบัติแล้วเขา
อ๋อ
เกิด ความไม่สบายใจอะไรบางอย่าง นะคะก็
ครับ
รักษาระยะห่างแล้วก็ถ้าให้ดีก็ใช้ผ่านการพูดคุย
ครับ
ผ่านไลน์ผ่านอะไรลดการสัมผัสโดยตรงแต่การที่ยังมีคนคุยกับเขาบ้างมันจะได้คุยกันว่า
อืม ครับ
เขาจะได้รับรู้ว่าทุกคนรู้ว่าเขา อยู่อย่างนี้มัน น่าอึดอัดนะคะใครไม่เคยอยู่ไม่รู้ต้องถามคนเคยอยู่
อืม ใช่ใช่
14วันไม่เดินไปไหน ไม่ได้ออกเลยเนี่ยก็จะรู้นะคะแล้วก็ให้กำลังใจเขา
ครับ อ๋อ
แล้วก็อาจจะชวนเขา มันก็จะทำให้เขาดึงออกจากความสนใจตัวเองทำนู่นนี่นั่นบ้างบางคนยังพอคุยกันได้บ้าง
ฮะ อืม
เทคโนโลยีก็มาช่วยเราเยอะนะคะ
ครับ
เห็นทั้งเสียงเห็นทั้งหน้าได้หมดแต่ว่าไม่ต้องเจอไม่ต้องสัมผัสกันนะคะ
ทีนี้ผมถามเผื่อนิดนึงคุณหมอครับเกิดมีใคร ที่เป็นผู้ติดเชื้อแล้ว ใช้คำว่าไงดีอะคือดื้อฮะพูดง่ายดื้อไม่ยอมรับว่าตัวเองติดเชื้อหรือ ไม่เป็นไรมั่งอะไรทำนองนี้ฮะจะทำยังไงครับคุณหมอพูดให้เขาเข้าใจเนี่ย
คือตัวเขาเองก็ต้องยอมรับ กติกาอันนี้ค่ะ
ถ้ายอมนะ
อันนี้ถ้าเขาไม่ยอมเขาก็ต้องถูกแยกตัวเองออกไป
ครับ
จากคนอื่น นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นต้องอธิบายให้เข้าใจกันก่อนนะครับเพื่อความเข้าใจตรงนี้เอาละครับคุณหมอมีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมไหมฮะเชิญฮะ
ก็ถ้ามีอะไรก็ตอนนี้จริงๆในกล่องที่เรียกกล่องรอดตายก็มี QR code อยู่แล้วนะคะก็ยิง
ครับ
QR code ได้ทุกคนในบ้านนะคะที่อยู่
ครับ
Home Isolation คุยกับทีมสุขภาพจิตได้ตลอดเวลานะคะเรามีเวรดูแล รับสายท่านตลอดเวลาค่ะ
ครับครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนคุณหมอแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะสวัสดี
ครับสวัสดีครับแพทย์หญิงพรรณพิมลวิปุลากรนะครับอธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขท่านผู้ฟังครับ ก็เอาเป็นว่าถ้า ก็มีอยู่2ประเภทนะหนึ่งก็คือคนที่ไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือเปล่าแต่ว่าคนรอบข้างนี่ติดเราก็ต้องกักตัวเขาด้วยนะฮะ14 วัน กับอีกส่วนหนึ่งคือผู้ที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้วแต่ว่าอาจจะเป็นสีเขียว หรือเป็นสีเหลืองซึ่งแพทย์บอกว่าให้คุณสามารถกักตัวที่บ้านได้อันนี้ก็ จะเป็นอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแลใส่ใจพูดคุยกันห่างๆนะครับไม่เป็นไรคุยได้ฮะคุยห่างๆกันนอกรั้วกันในรั้วห่างกันสักเมตร2เมตรแต่ไม่ต้องไป อยู่ใกล้กันแล้วก็เวลาคุยก็พยายามใส่หน้ากากหน่อยกันแล้วกันนะครับลดการสัมผัสโดยตรง แล้วก็อย่างไรก็แล้วแต่เพื่อความปลอดภัยก็พยายามอยู่ห่างไว้ แต่สามารถสื่อสารกันได้นะครับอย่างนั้นจะดีกว่าเพื่อให้เขาเกิดสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้ เรื่องของการค้นพบดอกข้าวพรรษาเป็นชื่อดอกไม้นะครับชนิดใหม่ของโลกเลยชื่อว่าหงเหินสิริรักษ์เป็นอย่างไรเดี๋ยวพูดคุยกับรองศาสตราจารย์สุรพลแสนสุขนักวิจัยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพักชำระหนี้ เป็นการพักชำระเงินต้นนะครับเป็นเวลานาน 12 เดือนด้วยกันสำหรับลูกค้าที่เป็นกลุ่มธุรกิจ SME แล้วก็เป็นลูกค้ารายย่อยอื่นๆนะครับซึ่งสามารถที่จะลงทะเบียนเพื่อเข้าร่วมมาตรการดังกล่าวได้ ผ่านทางเว็บไซต์ของธนาคารนะครับ www.gsb.or.th คำถามคือลงทะเบียนได้จนถึงวันที่เท่าไหร่ เดือนและปีพ.ศ.อะไรส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจ เล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ